สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะ วันนี้เราจะมา random กันเนาะพระพิฆเนศอยากบอกอะไรกับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะหรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องของใครเลยก็ได้นะ ไม่สามารถตรงกับดวงของใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ เพราะถือว่าเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ พระพิฆเนศจะบอกอะไรกับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง โอเคไหมใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ถ้าเชื่อเรื่องโชคเรื่องดวงเราก็ดูเนาะ ถ้าเราไม่เชื่อเราก็เลื่อนผ่านได้เลยนะจ๊ะ พระพิฆเนศจะบอกอะไรกับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะจ๊ะหนึ่ง สอง เราใช้ไพ่อันนี้สิบใบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้ไพ่อันนี้สิบใบ แล้วก็เราจะใช้ไพ่ชุดมหาเทพอีกห้าใบ มาดูกันซิว่าพระพิฆเนศจะบอกอะไรให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้บ้างนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ไว้นี่ก่อน ไพ่ใบที่หนึ่งเปิดมาเลยนะจ๊ะ ราชินีถือถ้วย ความสุขความอุดมสมบูรณ์มองเห็นพลังงานของใครบางคนที่กำลังจะสุขสมหวัง มองเห็นพลังงานของใครบางคนที่กำลังจะสมความปรารถนามองเห็นพลังงานของใครบางคนที่กำลังจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นที่เขาเรียกว่าที่น่าพึงพอใจเนาะ พลังงานของพระราชินีถือถ้วยพลังงานแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ พลังงานแห่งความสมหวังมองเห็นพลังงานของใครบางคนอ่าที่มีแรงปรารถนาต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด แล้วเขาบอกว่าสิ่งสิ่งนั้นคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา พลังงานแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์นะ พระราชินีถือถ้วย ไพ่เดอะมูน ความกังวล อ่ะทีนี้มองเห็นพลังงานของใครบางคนรู้สึกมีความวิตกมีความกังวลมีความคิดเยอะมีความคิดมากมองเห็นพลังงานของใครบางคนที่เคยขอพรอ่าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือเอาไว้ด้วยนะอ่าดูเหมือนว่าพลังงานนั้นกำลังจะสมหวังด้วยนะ พระราชาถ้วย เห็นไหม พระราชินีถือถ้วย เดอะมูนพระราชาถือถ้วยไพ่คู่ขึ้นไพ่คู่ของคุณเนี่ยขึ้นนะเป็นควีนถ้วยกับคิงถ้วยอ่ะ ไพ่คู่ขึ้นมา มองเห็นพลังงานของใครบางคนที่กำลังจะอ่ามีโอกาสมี commitment เกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์นะ พลังงานแห่งความรักพลังงานแห่งความสัมพันธ์พระราชินีถ้วยพระราชาถ้วยเป็นไพ่คู่ อ่าเป็นไพ่คืออาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีอ่าคนรักที่ดีอ่าหรือความสัมพันธ์ที่ดีข่าวดีความสุขความสมหวังความอุดมสมบูรณ์หรือไม่งั้นคุณก็กำลังจะเจอคนใจดีนะคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือเป็นพลังงานดีๆเป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเป็นสิ่งดีที่กำลังจะเกิดขึ้นพลังงานแห่งการเงิน แปดเหรียญ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินมีความกังวลเรื่องการเงินมีความวิตกเรื่องการเงินเต้ยมองพลังงานว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานที่กำลังจะผ่านพ้นวิกฤตแห่งการเงินอ่ามองเห็นพลังงานของใครบางคนเนี่ย เขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่น เนาะเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนตั้งใจเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงเป็นคนที่ลงมือในการกระทำบางสิ่งบางอย่างหรือว่าการทำงานของคุณเนี่ยมีความตั้งใจมองเห็นพลังงานของความสำเร็จมองเห็นพลังงานของการเงินมองเห็นพลังงานของคนที่ อาจจะ เขาเรียกว่า มีความปรารถนาเออมีความปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณหวังคุณอาจจะแบบตั้งจิตตั้งใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้แบบผลการเงินผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีเกิดขึ้นพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่าพลังงานของคนที่กำลังจะสมหวังนะเรื่องความสำเร็จหรือว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณเนี่ยได้รับเขาเรียกว่าผลตอบแทนเกี่ยวกับเรื่องการเงินน่ะเออเนาะเป็นคนเก่งเนี่ยการเงินเนี่ยจะดีนะ Page of Pentacles ไพ่เด็กถือเหรียญไพ่แห่งการเงินเขาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยกำลังจะดีขึ้นบางคนจะมีโชคมีลาภนะมองเห็นพลังงานของใครบางคนเนี่ยมีโชคมีลาภอาจจะมีโชคมีลาภจากคนอายุน้อยกว่าหรืออาจจะมีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่นะทั้งหญิงและชายอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนสนับสนุนเรื่องการเงินอ่าความกังวล นะก่อนหน้านี้ความวิตกความกังวลเกี่ยวกับปัญหาการเงินที่คุณได้ประสบพบเจอจากไพ่เดอะมูนตรงเนี้ย อ่าคุณอาจจะกำลังผ่านพ้นกับความกังวลหรือว่าความไม่สบายใจทางเรื่องการเงินของคุณก็ได้ในเร็วๆนี้ The Chariot ไพ่ของคนเก่งเนาะพลังงานของคนเก่งพลังงานของคนมีความสามารถพลังงานของคนที่มีความมานะอดทนพลังงานของคนที่กำลังจะมุ่งมั่นมุ่งหน้าไปสู่ความหวังมุ่งหน้าไปสู่ความฝันพลังงานของคนที่กำลังจะเดินทางเข้าสู่เส้นชัยพลังงานของคนที่กำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิตไพ่ The Chariot นะมองเห็นพลังงานของใครบางคนถ้าคุณปรารถนาที่กำลังนะบางคนนะอันนี้เป็นเป็น อ่า บาง energy บางพลังงานนะเออเนาะอ่าบางคนเนี่ยเต้ยมองว่าบางคนมีโอกาสที่กำลังจะได้รถใหม่นะบางคนมีโอกาสกำลังจะได้รถใหม่หรือว่ากำลังมีความคิดมี plan อยู่ว่าเออมีกำลังจะออกรถใหม่ซื้อรถใหม่นะคุณมีโอกาสนะมีโอกาสได้รถคันใหม่นะหรือถ้าใครมีรถอยู่แล้วไม่ได้มี plan ที่จะซื้อรถใหม่ก็แสดงว่าแม่ย่านางรถของคุณเนี่ยเออเสริมดวงหนุนดวงหรือให้โชคด้วยนะจ๊ะ พระราชาถ้วยไพ่ใหญ่คุณขึ้นเยอะนะไพ่ King คุณขึ้นทั้งราชินีถ้วยราชาถ้วยแล้วก็ King of Pentacle พระราชาเหรียญเพราะฉะนั้นแล้วพระราชาถ้วยพระราชาเหรียญความสุขความสมหวังความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์การเงินโชคลาภเงินทอง มองเห็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จมองเห็นพลังงานของคนที่ทำธุรกิจกิจการหรือว่าทำอะไรก็ช่างอ่ะในอาชีพของคุณอ่ะ มีความมั่นคงมีความมั่งคั่งมีความสมบูรณ์มีความร่ำรวยมองเห็นพลังงานของคนที่ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือมองเห็นพลังงานของ เนี่ยบางคนนะมีโอกาสได้รถคันใหม่จริงๆนะ The Chariot เป็นการเดินทาง The Chariot เป็นรถ บางคนเนี่ยมีโอกาสนะที่คุณกำลังจะได้รถคันใหม่นะหรือว่าใครที่มี plan ใครที่มี plan ว่าเออคิดว่าจะซื้อรถจะถอยรถใหม่เนี่ยมีโอกาสสมหวังด้วยในช่วงจังหวะเวลานี้นะมองเห็นพลังงานแห่งความสุขความสำเร็จความสมหวังมองเห็นพลังงานแห่งเป้าหมายเส้นทางที่ดีมองเห็นพลังงานแห่งความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์มองเห็นพลังงานของคนที่มีโอกาสนะจะได้นั่งอยู่บนกองเงินกองทองเออเนาะ ไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit พลังงานของครูบาอาจารย์พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางพลังงานแห่งแสงสว่างพลังงานของสติปัญญาพลังงานของ sense พลังงานของสิ่งลี้ลับพลังงานของอำนาจพลังงานของการขอพรอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ย The Moon The Hermit มองเห็นพลังงานของใครบางคนที่เคยขอพรต่อครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ คุณมีโอกาสสมหวังบางคนมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆด้วยนะจ๊ะบางคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภทางการเงินแบบฟลุกๆด้วยนะพลังงานแห่งความสว่างไสวพลังงานแห่งแสงนำทางพลังงานแห่งเซนส์แห่งครูบาอาจารย์พลังงานแห่งจิตโอโซเก่าแก่ที่ติดตัวคุณมาพลังงานของคนมีสัมผัสที่หกพลังงานของคนมีเซนส์ที่แรงกล้าพลังงานของคนที่มีสติ มีความฉลาดแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่าถ้าช่วงนี้ใครกำลังศึกษาเรียนรู้เรื่องจิต เขาเรียกยังไงอะจิตวิญญาณหรืออะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับพวกศาสตร์พวกเนี้ยอ่าคุณมีโอกาสสมหวังมีโอกาสประสบความสำเร็จนะเขาบอกว่าให้คุณใช้เซนส์ของคุณในการเรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้นได้เลยแล้วเซนส์ของคุณเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นครูบาอาจารย์ที่อยู่ในตัวของคุณอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะ guideline นำทางของคุณนะไปสู่ความสุขความสำเร็จความสมหวังแล้วเขาเหมือนว่ามันจะเป็นตัวนำแสงสว่างเออมาให้กับดวงชะตาของคุณด้วยนะให้คุณไปพบกับเส้นทางแห่งการเงินหรือเส้นทางแห่งความสำเร็จหรือไปพบกับเป้าหมายที่ทำให้คุณชื่นใจเออประมาณนี้ด้วยนะพลังงานของไพ่สองเหรียญแล้วก็พลังงานของ The Hangman มองเห็นพลังงานของอคนที่คิดเยอะคิดมากมองเห็นพลังงานแห่งความวิตกกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างมองเห็นพลังงานของการรอคอยเกี่ยวกับเรื่องการเงินถ้าก่อนหน้านี้เงินเข้าซ้ายจ่ายขวามีการหมุนเงินแล้วคุณเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่แบบมีภาระมีจังหวะแห่งแบบจังหวะช่วงอ่ะเอออาจจะเป็นช่วงสมมุตินะอาจจะเป็นช่วงจังหวะเออเดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เงินหมุนหมุนเงินตลอดเลยเงินขาดมือหรือว่าเงินมันหมุนไม่ทันเงินมันอาจจะแบบมันจะต้องรอเกี่ยวกับเรื่องการเงินน่ะ ได้มองว่าตรงเนี้ยมันจะถูกปลดล็อกเรื่องการเงินนะการเงินคุณจะคล่องขึ้นการเงินคุณจะดีขึ้นสภาพคล่องทางการเงินจะดีขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องความคิดน่ะพลังงานของคนที่ชอบคิดอะไรวนไปวนมาคิดวนแบบซ้ำซ้อนน่ะคิดคือคิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆมาวนไปวนมาเป็นพลังงานแห่งความคิดเยอะคิดมากพลังงานของคนที่รู้สึกว่ามันตรึงตัวเองอยู่ในความคิดวังวนที่คุณแบบยังไม่ออกจากความคิดวังวนวังวนแห่งความคิดตรงนั้นได้อะพลังงานตรงเนี้ย ถ้ามันเป็นพลังงานที่ไพ่เตือนมาบอกว่าหนึ่งถ้าคุณมีโอกาสนะคุณลองนั่งสมาธิเนาะลองไหว้พระลองทำบุญลองสวดมนต์ลองขอพรดูอะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สมาธินะไพ่ฤาษีไพ่ The Hermit ผู้ถือสันโดษ ผู้มีความสงบนิ่งผู้มีสติผู้มีปัญญา ผู้มีจิตโอโซอันเก่าแก่ที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติครูบาอาจารย์อาแสงสว่างที่จะนำทางชีวิตไปสู่ความสงบและร่มเย็นไพ่ The Hermit นะ ผู้ถือสันโดษผู้ปลีกวิเวกเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งตรงนี้เหมือนไพ่บอกว่าถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกกังวลรู้สึกคิดเยอะคิดมากรู้สึกมีอะไรที่มันรบกวนสมองไม่สบายใจคิดเรื่องเดิมๆซ้ำไปวนมาคือให้ลองทำสมาธินั่งสมาธิหรือไหว้พระหรือว่า อย่างน้อยเนี่ยการไหว้พระการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการไปทำบุญเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจอ่ะเออเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกยังไงอ่ะ เขาเรียกว่ากำลังใจอ่ะเออเป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจเป็นแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรารู้สึกมีความสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างเนี้ยคุณก็ลองทำดูได้นะไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สัง ชื่อเสียง พลังงานของคนที่มีชื่อเสียงนะมองเห็นพลังงานของคนที่มีชื่อเสียง ไพ่พามหลงป่าเห็นไหม พลังงานของคนที่รู้สึกวิตกกังวลสับสนรู้สึกมีความไม่แน่ใจพลังงานของคนที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่า ไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิตไม่รู้จะทำยังไงดีกับชีวิตไพ่ The Sun เลิศนะไพ่ The Sun ไพ่พระอาทิตย์มาตรงเนี้ยเขาบอกว่าต่อจากเนี้ยชีวิตของคุณเนี่ยก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหามีเรื่องสะดุดมีอุปสรรคหรือว่ามีความไม่ราบรื่นเออเนาะคือมันเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างนะการงานการเงินอ่าหรือชีวิตของคุณอาจจะติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคเนาะพามหลงป่าตรงเนี้ยไพ่ The Sun ออกมาเลยนะเขาบอกว่าปัญหากำลังจะคลี่คลายนะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะแสงสว่างชีวิตใหม่เห็นไหมไพ่ตะเกียงมาแล้วเห็นไหม คือดวงของคุณน่ะ มันอาจจะเป็นดวงที่ว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ สิ่งที่ดีกว่าเดิมอะความสงบร่มเย็นชื่อเสียงโชคลาภเงินทองแสงสว่างเหมือนชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่แสงสว่างแห่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นไพ่สวัสดิกะคืออะไรไพ่สวัสดิกะเนี่ยเป็นไพ่แห่งความยุติธรรมนะการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดแห่งความยุติธรรมและความสุขในชีวิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สัญลักษณ์ไพ่สัญลักษณ์ของสวัสดิกะตรงเนี้ยเขาบ่งบอกถึงว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะไปสู่สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณมีความร่มเย็นยุติธรรมราบรื่นนะชื่อเสียงเกียรติยศนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่คุณกำลังรอคอยอยู่เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะปัญหาอุปสรรคใดๆกำลังจะหมดสิ้นไปขอให้ อ่าเนี่ย ขอให้วางความวิตกกังวลวางความสับสนวางอารมณ์ที่รู้สึกว่ามันไม่แน่ใจวางอารมณ์ที่รู้สึกว่ามันแปรปรวนวางความแบบ คือคุณอาจจะเจอช่วงจังหวะหนึ่งอะที่มันเป็นทำให้ชีวิตคุณรู้สึกว่าท้อแท้มีความสับสนมีอ่ามีแบบปัญหาอุปสรรคหรือว่าคุณอาจจะเจอเรื่องอะไรมาก็ไม่รู้นะคือแต่ละคนก็อาจจะเจอแบบแตกต่างกันไปเนาะทีนี้เขาบอกว่าความสับสนความกังวลใจความวุ่นวายใจตรงนี้มันกำลังจะจบสิ้นไปดวงชะตาจะเหมือนชีวิตได้กำเนิดเกิดใหม่แสงสว่างแห่งชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นไพ่พระอาทิตย์มาเนี่ยเป็นไพ่แห่งความสุขความสำเร็จความสมหวังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักชื่อเสียงโชคลาภเงินทองนะไพ่สวัสดิกะคือความยุติธรรมเห็นไหมความยุติธรรมจะเกิดขึ้นเนี่ยไพ่เนี่ยดวงของคุณเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดจุดพีคอะจุดพีคของชีวิตจุดพีคของดวงที่มันรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมมัน work กว่าเดิมมันรู้สึกว่าโอเคกว่าเดิมเออประมาณนี้เลยนะมันมีความ abundant กว่าเดิมเออประมาณนี้เลยนะมีความสมบูรณ์แบบกว่าเดิมนะโอเคนะประมาณนี้นะสิ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอ่ะไพ่ตะเกียงไพ่สังก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งเหมือนกันของการบูชาองค์พระพิฆเนศนะของการบูชาเทพฮินดูเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านบอกว่าในสิ่งตรงนี้ในจุดตรงนี้เนี่ยความสุขความสำเร็จความสมหวังความมั่งคั่งความสมบูรณ์แบบเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชื่อเสียงเกียรติยศกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอ่าความรักดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแสงสว่างกำลังจะนำทางคุณไพ่ตะเกียงกับไพ่ครูไพ่ฤาษีขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่แห่งแสงสว่างเป็นไพ่แห่งความสว่างไสวเป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์แบบเป็นไพ่ชีวิตที่จะเปรียบเสมือนว่ามันมีแบบความสว่างที่นำทางอ่ะมันเหมือนมันเจอช่องทางอ่ะมันเหมือนเจอแสงสว่างที่ดีที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะสำหรับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะนี่คือสิ่งที่พระพิฆเนศนะองค์พ่อท่านอยากจะบอกกับคุณคุณเลยนะไพ่สวัสดิกะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศอยู่แล้วนะโอเคนะสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณในเร็วๆนี้นะจ๊ะโอเคนะสวัสดีจ้า